อ้าว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และวันนี้มาอยู่ผมกับเกมแฟลชสมัยโคตระเก่านะครับ ชื่อเกมที่มีชื่อว่า Beckham Kick นะครับ ก็เกมนี้ขอมอบให้แด่สมาชิก Bangkok City ทุกคนนะครับ เว็บเมื่อก่อนเป็นเว็บคอมพิวเตอร์มันจะไม่ผิดอ่ะ stage หนึ่งกับภาษาอะไรไม่รู้ มีลูกแปรลูกไซโค้ง วิกตอรี shoot ว่ะ อะไรดี เตะขนาดนี้โอ้โหโกสั่นเหมือนเจ้าเข้าเลย ลูกแปรไป ซ้ายกลางขวากลาง เตะเข้าตรงกลาง เพื่อลูกเมีย ข้าต้องยิงให้เข้า ฟิวสุบาสะมาเอง โอ้โห ลูกแปรบ้านใครมันโด่งขนาดนี้ โอ้ยเข้าด้วย อ๋อ ก็ไม่ธรรมดานี่ ขอลูกใส่โค้งมั่งใส่ก้อยใส่ก้อย ใส่ก้อยใส่ขวา เพื่อลูกเมียต้องยิงให้เข้า ยิงไปแล้ว เข้าไหมเข้าไหม โอ้ยเข้าอีกแล้ว โก กระจอกจังไง ขอใส่โป้ง เลี้ยวซ้าย ผู้ลูกเมียอีกแล้วมีเมียกี่คนกันแน่ เตะไปละ แมว ชนเสาทำไปได้ วิกตอเรีย shoot เดเตะเพื่อเมียเตะกลางเข้าแสกหน้าไปเลย พัว โอ้โหปัดออกได้โอ้โหวิกตอเรียเตะแบบ รักเมียลูกรักเมีย ไหนไหนไหนเอาใส่โป้ง วิกตอเรียแบบใส่โป้ง เตะท่าเดิมแต่ลูกไซส์ โอ้ชนเสา โอ้มีด่านต่อไปด้วย ไซโค้งเตะเข้ากลาง ได้ไหมเข้าไหม โอ้เข้าด้วยสุดยอด stage 2ไม่ต่างกับ stage 1เลย มันต่างแค่ status ด้านนี้นะที่เหลือก็เหมือนเดิม เข้ารัวๆ เบคแฮมสมัยยังเป็นวัยรุ่น วิกตอเรีย shoot เตะเข้าหน้าแสกกลาง เข้าไป2ลูกแล้ว ดูดิดูดิ เข้ารัวๆวิกตอเรีย shoot เข้ากลางให้ดู โกคงจะไม่โง่ใช่ไหม โกจะรับได้หรือเปล่า เตะเข้าที่เดิมแล้วนะเฮ้ย โอเคโกไม่โง่โกฉลาด <laughs> ไหนเอาลูกแปรลูกแปร ลูกแปรใส่โป้ง ลูกแปรมันก็ต้องลาบพื้นสิเดี๋ยวดูนะมันจะเตะโด่งใช่แล้ว ลูกมันลอยไปแล้วลูกแปรบ้านใคร ไหนลูกแปรใส่ก้อย ลูกแปรแบบเตะโด่งเตะแบบซื้อภาษา ไม่ใช่ซื้อภาษาใช่ไหมอันนั้นมัน เสื้อแดง เฮ้ย มันเปลี่ยนโกไปเรื่อยๆนี่ว่าเพิ่งเห็น ต้องเตะให้เข้า5ลูกนั่นเหรอหรือเปล่า เพื่อลูกเมีย ลูกเมียอีกแล้วไม่เปลี่ยนคนมึงละคนเตะนะ โอ้เข้ารัวๆเลยว่ะฝีมือซะอย่าง ปกติผมเล่นแบบ 2-3 ครั้ง <laughs> เมื่อก่อนนะผมเล่นแค่แบบ 2-3 ลูกผมก็เบื่อแล้วอันนี้ ผมมานั่งอัดให้ดูไงก็เลยอยากรู้ว่ามันไปได้กี่ด่าน เพิ่งรู้ว่ามันมี หลาย stage ว่ะ เตะกลาง เมื่อก่อนนึกว่ามีแค่ stage เดียวไง มา เข้าไหม โอ้โหกันเหนียวจังไงโก วิกตอเรียชูเตะไซก้อย โหดไปดิ โอ้โหปัดออกอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ยก๊อปวะโอ้โหแพ้เลยจบแล้ว ก็ปิดคลิปเลย